สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านผมปูนปุญญพัฒน์ผู้แนะนำการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรูปแบบแท่งเทียนนะครับจาก ที่เราเรียนรู้นะครับความหมายของแท่งเทียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าการใช้ประโยชน์ของแท่งเทียนนะครับ สามารถบอกอะไรเราได้บ้างนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณรูปภาพประกอบสวยๆนะครับแหล่งที่มาจากเว็บไซต์ allmoney.com นะครับผมที่ผม จะขอหยิบยกภาพประกอบจากทาง allmoney.com นะครับ สำหรับแท่งเทียนนะครับเบื้องต้น เราสามารถใช้ดูประกอบนะครับเพื่อดูสัญญาณนะครับว่า แท่งเทียนส่งสัญญาณบางอย่างแล้วเนี่ย แนวโน้มจากขาขึ้นนะครับอาจจะเป็น มีโอกาสเป็นขาลงได้ หรือ พอหุ้นนะครับอยู่สถานะขาลงอยู่นะครับมีแท่งเทียน บางอย่างนะครับส่งสัญญาณอาจจะกลับตัวเป็นขาขึ้น ก็ได้เช่นกัน ครับวันนี้ผมจะมา แนะนำ นะครับสำหรับแท่งเทียน ดังกล่าว ส่วนหนึ่งนะครับก็คือดูตามเลยครับ สำหรับตัวแท่งเทียนที่มีโอกาสนะครับ กลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงก็คือถ้าหุ้นอยู่ในสถานะขาขึ้นอยู่นะครับผม แล้วเกิดมีแท่งเทียน นะครับตัวล่าสุดเนี่ย ลักษณะดังนี้ครับ เนี่ยครับ invert hammer นะครับเขาเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า invert hammer รูปตามเมาส์ผมนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย อาจจะ ทำให้สัญญาณสถานะขาขึ้นนั้นเนี่ยกลับตัวเป็นขาลงได้ ซึ่งสัญญาณแท่งเทียนนะครับต้องดูประกอบกับ volume ด้วยนะครับ ยิ่ง volume มากนะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็น ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยยืนยันว่าสัญญาณแท่งเทียนนั้นมีโอกาสส่งผลกระทบต่อตลาดมากตามไปด้วยนะครับ ตรงนี้ ผมขออธิบายนะครับให้เข้าใจไปด้วยความหมายด้วย ถ้า แท่งเทียนเป็นลักษณะนี้นะครับความหมายคืออะไร ครับแท่งแดงนะครับราคาเปิดอยู่ตรงไหนครับนักลงทุน ดูตามเมาส์ผมนะครับช้าๆนี่ครับตรงนิ้วชี้ของเมาส์นะครับนี่คือตรงราคาเปิดนะครับเรามาตีความหมายของแท่งเทียนก่อนนะครับ ราคาเปิดอยู่บริเวณนี้นะครับ และ วันนี้นะครับทำไฮที่มีการซื้อขายนะครับ อยู่ตรงไส้เทียนข้างบนนี้ครับนี่คือไฮ ส่วนราคาปิดนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้ครับผม ต่ำลงมาจากราคาเปิดนะครับและราคาโล หรือราคาที่เกิดการซื้อขายต่ำสุดของวันนะครับ ก็อยู่ ที่เดียวกันกับราคาปิดเลยจะเห็นได้ว่าไส้เทียนอยู่ที่เดียวกันกับ เนื้อเทียนตรงนี้เลยนะครับผม หมายความว่ายังไงตรงนี้ทำไมถึงเจอแท่งเทียนลักษณะนี้ มีโอกาส หุ้นจากขาขึ้นนะครับเป็นขาลงได้ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ แท่งเทียนตรงเนี้ยความหมายของเขาก็คือราคาเปิดนะครับ เปิดปกติตรงนี้นะตามเมาส์ผมนะครับผม ดูไปด้วยกัน แล้วราคานะครับพยายาม จะดีดขึ้นไปที่ไฮ นะครับผมตรงไส้เทียน แต่ปรากฏว่า พอดีดขึ้นไปที่ไฮปุ๊บไม่สามารถปิดที่ราคา ที่สูงกว่าราคาเปิดได้นะครับ ราคาร่วงตกลงมาปิดที่ บริเวณนี้นะครับตรง ที่ผมชี้เมาส์ตาม ก็คือราคาร่วงลงมาปิดต่ำกว่าราคาเปิด นะครับ จะสังเกตได้ว่าพอเราทราบความหมายตรงนี้นะครับคือราคาหุ้นมีการซื้อขายที่พยายามจะ ถีบตัวสูงขึ้นไปแต่ไปต่อไม่ไหวนะครับนี่แปลกันง่ายๆ ไปต่อไม่ไหวก็ ร่วงลงมาต่ำกว่าราคาเปิด นะครับก็มีโอกาสต้องใช้คำว่ามีโอกาสนะครับ ที่จะ หยุดการขึ้นต่อของหุ้นแล้ว ซึ่งถ้าเกิดในลักษณะหุ้นที่เป็นขาขึ้นนะครับแล้วเกิดสัญญาณตัวนี้ขึ้น ก็มีโอกาสที่จะทำให้ แนวโน้มหุ้นขาขึ้นนะครับ กลับตัวมาเป็นขาลงด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องดูทั้งแท่งเทียนประกอบตรงนี้แล้วก็สัญญาณเครื่องมืออื่นๆนะครับผมโอเค ตัวต่อไปที่ เป็นสัญญาณที่ อาจจะทำให้ สถานะหุ้นขาขึ้นนะครับกลับตัวเป็นขาลงได้นะครับผมก็ดูตัวที่2ฝั่งซ้ายมือนี้ก่อนนะครับ Dark Cloud Cover ชื่อภาษาอังกฤษอีกแล้วนะครับผม ตรงนี้ ลักษณะ จะเป็น ในแนวโน้มหุ้นขาขึ้นนะครับที่มีแท่งเขียว เกิดขึ้น นะครับ แต่ปรากฏวันล่าสุด กลับเป็นแท่งแดงใหญ่ๆตรงนี้นะครับผม ตรงเมาส์ผมชี้ตรงนี้นะครับ แท่งแดง กลับตัวลงมานะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้ หุ้นจากขาขึ้นนะครับ อาจจะกลับตัวเป็นขาลงได้ ตรงนี้ก็แปลความหมายของแท่งเทียนได้ครับคือ หุ้นมีการขึ้นมาอยู่ดีๆปุ๊บปรากฏว่าวันล่าสุด แท่งแดงใหญ่ลงมาตรงนี้ก็คือ มีแรงนะครับซื้อขายเนี่ยที่ต่ำลงมาจากวันก่อน มากด้วยนะครับเป็นแท่งยาวพอสมควรตรงนี้ก็เลยมีโอกาสที่หุ้นจะกลับตัวเป็น จากขาขึ้นนะครับ อาจจะกลับตัวเป็นขาลงได้ นั่นเองครับตัวที่3คล้ายกันครับผมก็คือจะสังเกตได้ว่าถ้าหุ้นเป็นจากขาขึ้นแล้วมีแนวโน้มกลับตัวเป็นขาลงได้เนี่ย วัน ล่าสุดนะครับ จะแดงลงมาจากวันก่อน นะครับผมตัวที่3ก็เหมือนกันยิ่งแท่งแดงยาวลงมาเท่าไหร่นะครับผมก็มีโอกาสว่าเฮ้ยมีเกิดการซื้อขายที่ราคาต่ำกว่า วันก่อนนะครับ ก็มีเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ หุ้นเนี่ยอาจจะกลับตัวเป็นขาลงได้อย่างที่เรียนไปครับ ตัวที่4ครับผม จากแท่งเขียววันก่อนนะครับแท่งเขียวมาอยู่ดีๆปุ๊บปรากฏว่าเกิดสัญญาณแท่งเทียนวันล่าสุดนะครับ แดงลงมาแถมราคาเปิดจะสังเกตเห็นไหมครับ ราคาเปิดนี่นะครับตรงแท่งแดงตรงนี้ ตามเมาส์ผมนะครับ ราคาเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งราคาเปิดเนี่ยต่ำกว่า ราคาปิดของเมื่อวานคือแท่งเขียวตรงนี้เห็นไหมครับราคาปิดเมื่อวานอยู่ตรง นี้นะครับที่เมาส์ผมชี้แต่วันต่อมาเปิด แค่เปิดราคามาปุ๊บก็โดดลงมาเลยนะครับแล้วก็ พอตลาดปิดก็ยัง ราคาลงต่ำไปอีกนี่ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ อาจจะส่งสัญญาณว่าหุ้นจากสถานะขาขึ้น มีโอกาส กลับตัวเป็นขาลงได้นะครับผมส่วนตัวที่5ครับ ลักษณะจะเป็น ไม้กางเขนนะครับหรือสัญลักษณ์บวกแล้วแต่คนจะมองนะครับผมเขาเรียกว่า แท่งเทียนโดจินะครับผม ภาษาหุ้นนะครับโดจิคืออะไรคือการที่ แปลความหมายนะครับ ราคาเห็นไหมครับ เป็นบวกเลยเครื่องหมายลักษณะบวกราคาเปิด กับราคาปิดอยู่ราคาเดียวกันนั่นเองครับผมแล้วก็ราคาไฮกับราคาโลก็อาจจะมีแกว่งตัวบ้างแต่ว่าก็ยังเป็นลักษณะแกว่งตัว ไม่หนีไปจากราคาเปิดและราคาปิดเห็นไหมครับ จะเห็นว่าลักษณะเลขบวกจะไม่ได้มีความ กว้างมากนะครับของราคาไฮและราคาโลยังเป็นลักษณะ กรอบแคบๆตรงนี้ ซึ่งราคาโดจิ รูปลักษณะแท่งเทียนโดจินี้นะครับ ถ้าเกิดในสถานะขาขึ้น แล้ววันล่าสุดเนี่ยเป็น แท่งเทียนโดจิเกิดขึ้น ความหมายคืออะไรครับ ราคา ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็นสถานะขาขึ้น แล้ววันล่าสุดเนี่ยเกิดแรงซื้อกับแรงขาย ต้านกันพอดีนะครับ ใช้คำว่าใกล้เคียงกันดีกว่าครับ ต้านกันใกล้เคียงกันนะครับ จนทำให้ราคาเปิด กับราคาปิดวันนั้นเนี่ย จบลงที่ราคาเดียวกัน ราคาไม่ไปต่อ แล้วก็ ไม่ได้ลดลงมากนะครับ ยังปิดกลับมาที่ราคาเดิมได้ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณว่าเฮ้ย ไอ้ขาขึ้นที่มันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วเกิดสัญญาณโดจิตัวนี้เนี่ย ราคาหุ้นอาจจะ เกิดการหยุดชะงักนะครับผม แล้วก็ อาจจะมีโอกาส กลับตัวเป็นขาลงได้นั่นเองครับผม โอเค ก็จบไปนะครับ 5 ตัวหลักที่อาจจะ เป็นสัญญาณ จากหุ้นขาขึ้นกลับตัวเป็นขาลงได้ ต่อไปนะครับ ตรงกันข้ามบ้างครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นอยู่ในสถานะขาลงอยู่นะครับ ฝั่งขวามือนี้ ขวาขาลงอยู่ แล้วเกิดสัญญาณดังต่อไปนี้เนี่ย สัญญาณแท่งเทียนดังต่อไปนี้ อาจจะทำให้หุ้นจากขาลงนั้น ใกล้สิ้นสุดแล้วกลับตัวเป็น สถานะหุ้นขาขึ้นได้นะครับผม ถ้าเกิด ดูตัวแรกนะครับ ถ้าเกิดหุ้นเป็นขาลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆ แล้วเกิดแรงซื้อกลับนะครับ ลักษณะ แท่งเทียนจะเป็น hammer รูปที่ 1 ตรงนี้ครับ แรงซื้อกลับคืออะไร หุ้นลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วราคาเปิดนะครับ ของวันล่าสุด ถ้าเป็นลักษณะ hammer ตรงนี้ ราคาเปิดจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีราคา low เห็นไหมครับ ราคา low ลงต่ำไปอีก ที่ตรง หาง ของ candlestick รูปตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้ ราคาลงมีการซื้อขายตรงแถวนี้ด้วย ราคา low สุดของวัน แต่พอตลาดปิดปุ๊บ ราคามีการดันขึ้นสูงกว่าราคาเปิดนะครับ ไปปิดที่ด้านบนตรงนี้ทำให้ราคากลับมาเป็นแท่งเขียว หรือบวกจากวันก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า เป็นแรงซื้อกลับนะครับผม หรือว่ามีแรงฉุดว่าเฮ้ย มีการซื้อขายหุ้น กลับตัวขึ้นนะครับ จากราคาลงมาเรื่อยๆ เกิดสัญญาณลักษณะนี้ปุ๊บ ก็เป็นสัญญาณ candlestick ตัวหนึ่งที่ หุ้นเนี่ย มีแรงซื้อกลับ นะครับ ก็มีโอกาสที่ จากขาลงนะครับ หุ้นมีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ เพราะว่าวันนี้ก็เป็น แรงซื้อกลับ นะครับผมสำหรับตัว hammer ตัวต่อไปนะครับ เช่นเดียวกัน ก็คือ pricing line นะครับ pricing line ตัวนี้ นะครับเป็นชื่อเรียกของเขาแต่ว่า ถ้าแปลความหมายนะครับก็คือราคาหุ้นเป็นขาลงนะครับลงมาเรื่อยๆปุ๊บปรากฏว่ามีแรง กลับตัวเหมือนกันซื้อกลับเหมือนกันเนี่ยครับแท่งเขียว ยาวขึ้นมาเลยนะครับผม จากวันก่อนที่เป็นแท่งแดงนะครับคือราคาลงอยู่เนี่ยอยู่ๆ มีการซื้อกลับขึ้นมานะครับราคาบวก ยิ่งแท่งยาวเท่าไหร่ นะครับแท่งเขียวยาวเท่าไหร่ตรงนี้ก็มีโอกาสที่ว่า หุ้นจะเป็น มีแรงซื้อกลับมากเท่านั้นซึ่งแรงซื้อกลับก็ มีโอกาสทำให้หุ้นกลับตัวเป็นขาขึ้นด้วยนั่นเองครับผม สำหรับตัวต่อไปนะครับตัวที่3ก็ลักษณะคล้ายๆกันคือ ดูจากวันก่อนครับที่ราคา Candlestick เป็น สีแดงอยู่นะครับผมคือราคาร่วงลงมา แต่พอวันปัจจุบันปุ๊บเปิดที่ราคาต่ำกว่าเมื่อวานนะครับแต่มีแรงซื้อกลับนะครับ แท่งเขียวมาเต็มเลยครับเนี่ย แรงซื้อกลับแล้วก็สามารถปิดได้ที่ราคาสูงกว่าเมื่อวานมากๆนะครับเป็นแท่งเขียวยาวพอสมควร ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่าเฮ้ยมีแรงซื้อกลับแล้วเนี่ย หุ้นก็อาจจะกลับตัวจากขาลงนะครับเป็นขาขึ้นได้ นะครับผม ส่วน สัญญาณนะครับรูปแบบที่4ก็ เหมือนกันครับลักษณะจะเป็นแรงซื้อกลับนะครับถ้าสัญญาณการกลับตัวของ หุ้นขาลงเป็นขาขึ้น นะครับ ก็คือตัวที่4เห็นไหมครับวันก่อนแท่งสีแดงยาวเลย ตกลงราคาหุ้นตกลงต่ำมาก นะครับแต่พอวัน ล่าสุดเนี่ย ราคาเปิดถีบขึ้นมานะครับจาก ราคาปิดวันก่อน ราคาปิดวันก่อนอยู่แถวนี้นะครับ ราคาเปิด ถีบขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ พอราคา ปิดที่วันล่าสุดเนี่ย สามารถ ยืนอยู่นะครับเหนือราคาเปิดได้ของวันล่าสุดนะครับผม ก็จะเป็นแท่งเขียวตรงนี้ขึ้นมา ยืนอยู่ได้ก็มี การแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับซึ่งเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าหุ้นมีแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นได้ นั่นเองนะครับผม ตัวที่5โดจิเหมือนกันครับผมแต่ถ้าโดจิตรงนี้เกิดในลักษณะของหุ้นขาลงนะครับราคาลงมาเรื่อยๆแล้วเกิดโดจิขึ้นมานะครับ ที่วันล่าสุด ความหมายคืออะไร ก็คือ แรงซื้อแรงขาย เริ่ม ใกล้เคียงกันนะครับผม หุ้นมีการเริ่มพักตัวแล้วว่าเฮ้ย แรงต้านกันครับว่าเฮ้ยจะไม่ลงต่อแล้ว หรือว่าจะ ลงต่อยังไงดีนะครับ โดจิเนี่ยถ้าเกิด ในสถานการณ์ของหุ้นขาลงนะครับแล้วเกิดโดจิเกิดขึ้นตรงนี้มีโอกาสนะครับที่ แรงซื้อแรงขายใกล้เคียงกัน ทำให้ หุ้นเนี่ย มีโอกาส ถูกซื้อกลับนะครับถูกซื้อกลับก็มีโอกาส กลับตัวเป็น ขาขึ้นได้นั่นเอง ครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นรูปแบบของ แท่งเทียนหรือ Candlestick ที่ ควรจดจำไว้นะครับผมไปดู เวิร์กช็อปของจริงสักเล็กน้อยครับผม ตรงนี้เดี๋ยวลอง ผมใช้โปรแกรม eFin Stock Pickup เช่นเคยนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวทดสอบกับ ตลาดเซ็ตบ้านเราครับผม ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ที่เมาส์ผมชี้นะครับ ราคาหุ้น มีการร่วงลงมาเป็นแท่งแดงนะครับแต่ปรากฏว่า วันนี้ครับ วันที่13ตุลา59นะครับผม มี แรงซื้อกลับนะครับเห็นไหม เป็นแท่งเขียวนะครับ ที่ราคาเปิดของวันนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณนี้ครับตรงเมาส์ผมชี้นี้นะครับ แล้วก็ ตกลงไป ต่ำสุดที่มีการซื้อขายกันของวันนะครับอยู่ที่บริเวณเมาส์ผมตรงนี้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าพอตลาดปิด นะครับราคาสามารถมีแรงซื้อกลับดันตัวขึ้นไปสูงปิดที่ตรงบริเวณไฮเลย คือตรงนี้นะครับ นี่ครับพอมีแรงซื้อกลับก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าเฮ้ย เกิดการซื้อกลับแล้วนะหุ้นจากที่ลงมาเนี่ยมีโอกาสกลับตัว ขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้นะครับผม โอเคครับอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวซูมออก ตรงนี้ครับ อาจจะ มองเห็นไม่ชัด ตรงนี้ครับ ตัวเล็กนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเส้นขาวๆที่ผมขีดวันนี้ นะครับเกิดสัญญาณ hammer เกิดขึ้นเหมือนกัน ก็คือหุ้นนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับมีการซื้อกลับนะครับ มีการซื้อกลับเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ เกิด hammer เกิดขึ้นนะครับ ทำให้ เดี๋ยวซูมออกก่อนนะครับ ซื้อกลับเกิดขึ้นใน แนวโน้มขาลงนะครับก็มีโอกาสที่แรงซื้อกลับนั้นจะทำให้ นักลงทุนนะครับ ซื้อกลับ แล้วก็หุ้นมีโอกาสเป็นขาขึ้นต่อไป นะครับผมโอเค ครับ มาดูอีกตลาดหนึ่งครับตลาด MAI มั่ง ดูซิจะมี ลักษณะ ตลาด MAI นะครับ ตรงนี้ครับผมมาดู สัญญาณ เห็น ตรงนี้ที่ผมคลิกนะครับผมเห็นแท่งสีแดง3แท่งนี้ไหมครับ แท่งสีแดงที่ ผม คลิกวางไว้ตรงนี้นะครับ แท่งสีแดงยาวๆ3แท่งติด ลงมาเรื่อยๆนี่ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ บ่งบอกว่าหุ้นมีโอกาส ลงต่อนะครับ สัญญาณ ขายนะครับผม หรือว่าสัญญาณหุ้นมีโอกาสลงต่อเนี่ยเนื่องจากว่าราคาหุ้นตกครับ3วันติดต่อกันเลย แล้วก็ทั้ง3วันเนี่ยจะสังเกตได้ว่าอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับสังเกตได้ว่า ตั้งแต่วันแรกวันที่2วันที่3นะครับแท่งสีแดงจะยาวขึ้น เรื่อยๆนะครับผม วันแรกนะครับวันที่2ใกล้เคียงกันวันแรกกับวันที่2แท่งสีแดงใกล้เคียงกันแต่ก็ตกลงมานะครับแล้วก็วันที่3เนี่ย ตกลงมาอีกยาวกว่า2วันก่อนด้วยซ้ำนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าแปลความหมายของ Candlestick เลยก็คือ หุ้นนะครับ มีการซื้อขายที่ราคาต่ำกว่าวันก่อนเรื่อยๆทั้ง3วันติดเลย ครับ นี่ก็อาจจะทำเกิดจาก ภาวะตลาดนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ย ให้ราคา ตลาด ตอนนั้นนะครับ ราคาต่ำลงเรื่อยๆเลยจากวันก่อนๆนะครับพอ เราแปลความหมายได้แบบนี้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ หุ้นเนี่ย จะลงไปต่อได้อีกเพราะว่า นักลงทุนเริ่ม ให้ราคาต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆแล้ว ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ บ่งบอกได้ว่าตลาดมีแนวโน้มลงต่อได้อีกนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นคลิปที่ ให้บทความรู้นะครับกับรูปแบบแท่งเทียน Candlestick ที่ สามารถเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้บ่งบอก จุดกลับตัวของสถานะหุ้นนะครับจากขาขึ้นมีโอกาสเป็นขาลง หรือ จากขาลงนะครับ มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ allmoney.com กับรูปภาพประกอบสวยๆอีกสักครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ